โอ้ มันดูเหมือนเป็นพายวนมากกว่านะครับเนี่ย
โอเคได้เลย พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ไปเลยครับ
อุ้ย
ไปแล้ว
ท้องฟ้าแจ่มใสมาก
แจ่มใสครับพี่โต๊ด
เคยนั่งเรือแบบนี้ไหม
โอ้ยเคยครับพี่โต๊ดประจำเลยครับผมเนี่ย
เคยเหรอ
ค่ะหนูก็เคยนะคะ
จริงเหรอ
ผมก็เคยครับ
ถึงว่าดูไม่กลัวเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
เยี่ยมเลยแต่ว่าเราออกมาข้างนอกแบบนี้ใช่ไหมเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ใส่แมสล้างมือ
ล้างมือด้วย
ใช่ครับ
ทุกคนเลยนะ
ครับ
เยี่ยมมากเลยอุ้ยดูข้างหน้าดิ
โอ้มาเยอะมากเลยพี่โต๊ด
ใช่อุ้ย โอ้
โอ้เรืออะไรเร็วจังอ่ะ เฮ้ยนั่นพี่เขาพายเอานั่นน่ะ
เฮ้ย
เรือเรามีเครื่องแต่ทำไมไม่ทันพี่เขาอ่ะ
เฮ้ยหนูเห็นคนที่มีอายุไล่เลี่ยกับเราด้วยค่ะ
ใช่เหรอ
งั้นเราแสดงว่าเราก็พายได้สินะคะ
เขาเห็นอายุไล่เลี่ยกับพวกเราเลยอ่ะ
ตัวเท่าๆผมเลยครับพี่โต๊ด
จริงเหรอ
ใช่ฮะ
เฮ้ย
แบบนี้พวกเราก็พายได้ด้วยดีครับ
หนูอยากลองพาย
สนใจไหม
โอ้พี่ครับแล้วอย่างนี้เขามาแข่งกันหรือว่ามาทำอะไรกันเหรอครับเนี่ย
เขาก็ซ้อมเพื่อไปแข่งครับเพื่อออกกำลังกายอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพื่อความสามัคคีอะไรเงี้ย
แล้วใช้พายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับต้องใช้พาย
เฮ้ย
แล้วอันนี้เขาเรียกว่าเรืออะไรเหรอคะ
อันนี้เขาเรียกว่าเรือม่วงครับ
อ๋อแล้วอย่างพวกผมเนี่ยจะสามารถพายได้ไหมครับ
พายได้ครับฝึกได้
อุ้ยพี่โต๊ดหนูอยากลองพาย
อยากลองเหรอ
ครับพี่โต๊ด
งั้น เราตามไปดีกว่าไปขอฝึกเป็นฝีพายแข่งเรือกันเผื่อดูว่าใครมีแววเนี่ยไปขอเข้าทีมเลยไปนะครับลุงลุยนะครับ ไปเลย
อยากฝึกมากเลย
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เห็นพี่ๆเขาพายเร็วมากผมอยากจะลองทำบ้างอะ
ได้ครับ
ใช่ค่ะสอนพวกหนูได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวพวกน้องๆลองเลยครับ
เฮ้ย
นี่ไม้พายครับ
โอ้
ค่ะ
โหมันดูบางมากเลยนะตรงนี้เป็นไง
จับถนัดมือแล้วครับพี่โต๊ด
เคยพายป่ะมีใครเคยพายไหม
ผมครับพี่โต๊ด
จริงเหรอ
เคยพาย
มอมพายไงอ่ะ
โอ้ปกติเรือผมเนี่ยมันจะเป็นเรือเครื่องครับพี่โต๊ดแต่พอบางวันเนี่ยเครื่องเสียผมก็ต้องพายครับพี่โต๊ด
จับอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผมก็จะเล็งให้เรือให้ตรง แล้วก็พายแบบนี้ถ้าไปด้านซ้ายผมก็จะ กลับมาแบบนี้
อ๋อ มันเหมือนกันไหมครับเนี่ย
ไม่เหมือนครับเพราะว่าการพายเรืออย่างนี้ครับมันต้องใช้ทุกส่วนของร่างกายใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ของร่างกายเป็นการช่วยพายจะไม่เหมือนกับพายเรือปกติทั่วไปใช้แขนใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เช่นกล้ามเนื้อหลังครับเพราะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่หัวไหล่ เอวแล้วก็การขายันขาถีบเนี่ยครับ
โอ้
ครับผม
นี้คือใช้ทั้งตัวเลย
ใช้ทั้งตัวครับ
แสดงว่าต้องมีความแข็งแรง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มีพี่สอนคนเดียวหรือเปล่า
มีแบบว่าเด็กที่อายุเท่ากับน้อง
ได้ครับ
เฮ้ยแสดงว่าเด็กนั่นก็พายได้เหมือนกัน
ได้ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับน้องเบียร์
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อเด็กชายธารัตน์วัสุธาชีพครับชื่อเล่นชื่อเบียร์ครับ
โอ้ยเบียร์เราเริ่มเลยไหมฮะ
ได้ครับเดี๋ยวไปตรงนู้นก็ได้ครับ
ได้เลยครับมาลุยกันโอเคครับ
อันดับแรกครับก่อนเราจะลงเรือครับให้เราถอดรองเท้ากับถุงเท้าออกก่อนครับ
โอเคได้
โอเคครับ
เพราะอะไรครับผม
เพราะว่าในเรือเรานี่มีแม่ย่านางที่เราต้องก่อนลงเรือทุกครั้งเราต้องเคาะเรือไหว้ก่อนทุกครั้งนะ
อ๋อเป็นเหมือนการไม่ลบหลู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตั้งแต่แรกให้จับแบบนี้ครับหนึ่งข้อแขน
โอเค
ค่ะ
แล้วจับหมวกไม้พายให้แน่นครับ
นี่ step หนึ่งยื่นไปด้านหน้าใช่ไหมฮะ
ครับผม
ใช่เสร็จปุ๊บ step สอง
ลงน้ำ
จ้วง
แล้วก็จ้วงขึ้นมา
แล้วต้องเร็วไหมครับเวลาที่เราแบบพายแบบนี้ครับ
แล้วแต่ครับถ้าเขาเร่งเราก็เร่งตาม
อ๋อคือทุกคนเนี่ยต้องสัมพันธ์กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับให้มันพร้อมเพรียงครับ
ได้นะเราลองทวนไหม step หนึ่งอะไรนะ
1 2 3 1
2 3
1 2 3 1 2 3
มีอะไรอยากเสริมไหมฮะ
ก็เรียกว่าพื้นฐานได้แล้วนะครับเวลาลงไปในเรือจริงเนี่ยจะมีการเรื่องของยันขาให้เราเกรงขาครับทุกส่วนของร่างของขาครับให้ไว้ถีบไว้ถีบไว้ถีบไปเรื่อยๆครับจะมีสาม step แค่นี้นะครับพื้นฐานเดี๋ยวเราลองไปลงเรือจริงในน้ำดูเลยก็ได้
เอาเลยเหรอ
อยากลองแล้วครับพี่โต๊ด
ไปเลยครับผมไปลุย
ไป
มา
เรือมาเลยครับมีคนดูแลความปลอดภัยในเรือนะครับเดี๋ยวจะให้พวกเราเป็นคนแจวในเรือเราเองเดี๋ยวลองดูครับว่าพายถูกต้องไหมที่เราสอนไปตอนแรก
ครับผม
ครับผม
1 2 3 1 2 3ดูแลความปลอดภัย1 2 3
พี่บอมเป็นไงบ้าง
ใช่
พี่ว่าก็สนุกดีนะ มาโอเคขอบคุณครับ
โอเคเต้นไหวไหม
ไหวครับ
ไปลุยเลยกระโดดเลยรอเล่นนั่งก่อนนั่งก่อนโอเค ตื่นเต้นแทนเต้นเอาแล้วคราวนี้แหละของจริง1 2 3 1 2 3 แค่ข้างเดียวน้องพายเป็นแค่ข้างเดียว1 2 3เนี่ยให้เป็นวงกลมนะ1 2 3 1 2 3
มันดูเหมือนเป็นพายวนมากกว่านะครับเนี่ย ดูที่พอมันเหมือนจะง่ายนะครับแต่ว่าพอพายจริงแบบ ไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับ
พร้อมค่ะ
1 2 3
สู้ๆนะพี่
โอเคอ่ะรอก่อนรอก่อน พร้อมไหม
นู้นเลยสะอินไปตรงนู้นเลย
1 2 3 1 2 3
ใช่
1 2 3 สายอินพายกลับมาให้ได้เร็วสายอิน
สู้ๆพี่ซาอิน
มาทางซ้ายมาทางซ้ายซาอินพี่รออยู่ตรงนี้
1 2 3
เป็นไงบ้างซาอิน
มากเลยอ่ะ
กลับมากลับมาซาอินกลับมากลับไม่ได้เดี๋ยวพี่เขาช่วยได้พี่เขาช่วยหน่อย โอ้พี่เบนครับเป็นไงบ้างครับน้องๆ
ครับน้องคนนี้ส่วนน้องคนนี้ก็พายได้ดีครับแต่การจับไม้พายอาจจะแบบว่าอาจจะยังสูงเกินไปหน่อยครับเพราะว่าการจ้วงอาจจะทำให้กำลังเวลาเราดึงอาจจะไม่พอ ครับส่วนน้องสองนี้ที่พายเรือหมุนเพราะว่ายังพายด้านเดียวครับกดน้ำหนักแค่ด้านเดียวเรือเลยหมุนเป็นวงกลมอย่างนี้ครับ
ครับเพราะอาจจะพายแค่คนเดียวก็เลย
ใช่ครับใช่ครับแต่ที่จริงเราต้องพายรวมกันไปพร้อมกันมันถึงจะไปตรงๆไปพร้อมกัน
แล้วจังหวะพาย3 step เป็นไงฮะ
ก็น้องคนนี้ก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่าเคยมี skill พายเรือมาแล้วครับแต่น้องสองคนนี้อาจจะยังไม่เคยพายอาจจะยังสับสนอยู่กับ3 step ที่เราสอนไป
แต่ส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่าแบบไม้พายแบบนี้จะต้องใช้กำลังค่อนข้างมากเลยนะฮะ
ใช่ครับเราถึงบอกว่าต้องใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ในการเป็นการช่วยดึง
เพราะเมื่อกี้เหมือนเรายังไม่ได้ใช้ตัวเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช้ไปแค่แขนอย่างเดียวครับผม
โอเคค่ะ
การแข่งเรือยาวเป็นประเพณีและเกมกีฬาที่เก่าแก่ของประเทศไทย มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบัน แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวไทยที่ผูกพันอยู่กับสายน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำรงชีวิตการสร้างบ้านเรือนการเดินทางสัญจรในน้ำ การแข่งเรือยาวต้องอาศัยการฝึกฝนร่างกายทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและความสามัคคีพร้อมเพรียงเป็นอย่างมากจะต้องมีฝีพายไม่ต่ำกว่า 30 คนพายเรือให้พร้อมเพรียงกันด้วยความเร็วเพื่อเอาชนะเรือคู่แข่งเรียกได้ว่าเป็นกีฬาที่เชียร์สนุกตื่นเต้นที่สุดของประเทศไทยอย่างหนึ่งโดยทีมเรือเทพสิงหนครเป็นอีกหนึ่งทีมเรือตัวเต็งได้รับรางวัลแชมป์ระดับประเทศมาหลายสนามแล้วอีกด้วย
1 2 3 1 2 3 1 2 3
พี่นึกว่าจะได้ไปพายเรือในน้ำแล้วนะเนี่ยทำไมเราต้องขึ้นมาบนบกอ่ะ
ครับเพราะว่าเรือเรามันต่างกันนะครับเพราะที่เราพายเมื่อกี้คนเดียวมันไม่เหมือนกันนี้ครับเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเรือเพียวยาวจะมีความโค้งมากกว่าเรือยาวทั่วไปนะครับ ครับ
เมื่อกี้คือไปพายในน้ำเนี่ยก็คือ balance เรือเนี่ยจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับการนั่งการพายอาจจะไม่เหมือนกับเรือที่เราไปพายมาครับต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการ นั่งการพายครับที่เราจะไม่ลงน้ำเพราะว่าเราต้องนั่งเรือให้ชินเรือก่อนการนั่งเราต้องนั่งสลับกันซ้ายขวาน้ำหนักต้อง balance เท่ากัน
ครับ
ขาเราเนี่ยมันจะเป็นตัวยันเพื่อให้เราอะทรงตัวได้ตลอดเวลา
ตัวยัน
ยันตรงไหน
ครับผมจะยันที่เนี่ยครับจะมีคานไม้อยู่
ประมาณนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับยันไว้เพื่อแบบว่าพอเราโยกไปอย่างนี้เราจะใช้กำลังขาของเราเนี่ยเป็นการเกาะไว้ ครับผม
คือตัวเนี่ยต้องนิ่งที่สุดเลยนะ
ใช่ครับนิ่งที่สุด
ยันไว้สองข้างเลยเหรอครับ
สองข้างเลยครับ
ครับ
ครับต่อไปเป็นเรื่องการเอี้ยวตัวนะครับการเอี้ยวตัวการยันขามันจะมีทริคเล็กๆประมาณ2อย่างนะครับที่เราต้องทำ
ครับ
คือหนึ่งเลยที่เราสอนไป3ท่าตอนแรกลองให้น้องๆลองท่าที่1ก่อน
หนึ่งฮะ
ครับผมแล้วเราลองทิ้งไหล่ข้างที่เราถนัดข้างซ้ายก็ทิ้งไหล่นี้ออกไปถนัดข้างขวาก็ทิ้งไหล่ขวาออกไปลองประมาณนี้ ครับผม
ก็คือแขนที่อยู่ทางด้านล่างนั่นแหละ
ใช่ครับเป็นแขนที่เราถนัดใช่ครับ
ที่จะเอื้อมไป
ใช่ครับในการดึงน้ำเราลองอย่างนี้ดูลองรวมดู
รวม
1 2 3คือเรารวมกันทีเดียวคือเราทำพร้อมกันรวมกันทีเดียวเลยครับลองรวมกัน
เพราะเมื่อกี้เราเป็น step 1 2
1 2 3แต่เราลองแบบทีเดียวเลย
อ่าฮะ
ครับผมรวมกันเป็นทีเดียวเหมือนพายธรรมชาติ
โอเคพร้อมนะ1 2 3ไป1ไป
2 3 4 5
โอเคครับสวยงามมาก
แล้วอย่างนี้เราก็สามารถลงไปพายได้เลยใช่ไหม
ยังครับต่อไปเป็นการนับก่อนการพายเราต้องนับให้พร้อมกันด้วยผมจะสอนเป็นการนับคู่ก่อนแล้วก็1พายต่อไป2ต่อไป3คือจะเว้น1แล้วก็1ปุ๊บ1พายเว้น2พายไปอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเมื่อเช้าที่เราได้ยินใช่ไหม
ใช่ครับ
เราซ้อมนับกันก่อนไหม
ได้ค่ะ
ซ้อมครับพี่โต๊ด
ลองดู
1 2 3ไป1 2บอมให้ทางข้างหน้า3 4 5 6พอได้ไหมฮะ
ได้ครับต่อไปพอคู่ผ่านไปแล้วต่อไปจะเป็นการนับเดี่ยวการนับเดี่ยวเนี่ยเราจะพายให้เรือเร็วขึ้นพายเร็วขึ้นแรงขึ้นเรือจะไปเร็วมากกว่าเดิม
อ๋อเหมือนเป็นจังหวะใช่แบบหัวใจใช่ไหม
ใช่ครับใช่
จะต้องนำ
เดี๋ยวพวกเราลองดูแค่แบบว่าเอาแบบว่าเอา10ใบพอ
1
2
3
4 5
6
7 8
9
โอเคครับต่อไปในการหลักการพายเรือที่สำคัญที่สุดเลยคือเราต้องมีที่เขาเรียกว่านายหัวกับนายท้าย ครับผมนายหัวคือทำหน้าที่เป็นคนคอยคุมจังหวะทุกอย่าง ของเรือครับแล้วก็ต้องเป็นคนที่มีการกล้าตัดสินใจ ของเพื่อลูกทีมในเรือครับส่วนคนท้ายคือ หัวใจสำคัญของเรือเลยเพราะว่าต้องบังคับเรือให้ตรง
เหมือนเป็นหางเสือใช่ไหม
ใช่เหมือนเป็นหางเสือของเรือเรา ครับผมจะมีความสำคัญมากในท้ายนี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลงเรือจริงกันครับเดี๋ยวผมกับพี่ต้นเดี๋ยวเป็นนายหัวนายท้ายให้ครับ
โอ้ยได้ค่ะ
ครับผม
พร้อมไหม
พร้อม
ครับพร้อมไปเลยไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ตอนที่หนูพายกับพี่เขาอะค่ะมันก็จะสบายหน่อยเพราะว่ามันก็มีหลายคนนะคะแล้วก็เวลาเราพายพร้อมกันอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยให้เร็วขึ้นค่ะแล้วก็เบาขึ้นด้วย ตอนนั้นจังหวะโอเคค่ะเพราะว่าพี่เขาก็สอนเรื่องการนับจังหวะคู่แล้วก็คี่แล้วค่ะ ตอนพายเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบว่ามีจังหวะเดียวกันมันก็จะสามัคคีแล้วเรือก็จะพายได้เร็วขึ้นค่ะ
3
4 5
มาพี่โต๊ดได้ไหมครับ
ได้ครับเป็นไงพวกเรา
โอ้สนุกมากเลยครับพี่โต๊ด
สนุกค่ะแต่ว่าบางจังหวะหนูก็ไม่ทัน
ใช่ครับอาจจะมีบางจังหวะที่ผิดพลาดไปบ้าง
ใช่
เป็นไง
บางจังหวะผมก็แบบพายตามเขาไม่ทันนะครับ
เพราะพี่เขาแบบเร็วมากเลยครับพี่โต๊ด
แต่ก็พอทำได้อยู่นะพี่โต๊ดดูจากข้างหลังใช่ไหมอันนี้ไหนวันนี้เราก็มาแบบฝึกเป็นฝีพายแข่งเรือกันแล้ว
ครับ
แล้วก็ดูแบบชำนาญแล้ว
ครับผม
ก็ต้องมีการแข่งขันแข่งเรือยาวกัน
จะไปแข่งกับใครอะพี่
ใช่ไหมครับพี่เบส
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราแข่งกันไหวไหม
ไหวค่ะ
ไหวแล้วลุยเลยไปอย่ารอช้า
ผมจะฝึกให้ชำนาญกว่านี้ครับ
นี่คือเรือแข่ง ส่วนนี้คือเรือแจว
1 2 3 1 2 3
ถ้าดูจากจำนวนคนและพละกำลังในการพาย ยังไงเรือแข่งอ่ะก็ชนะอยู่แล้วอ่ะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากการใช้แรงคนพายมาเป็นการใช้เครื่องยนต์มอเตอร์ที่มีกำลังเท่ากันล่ะ คิดว่าผลจะเป็นยังไง มาทำการทดลองเพื่อหาคำตอบด้วยโมเดลจำลองของเรือสองลำนี้ เรือแข่งรูปทรงเพรียวบาง และเรือแจวที่มีท้องเรือกว้าง ต่อมอเตอร์กับใบพัดที่เหมือนกันทั้งสองอันนี้เข้าไปในโมเดลเรือทั้งสองลำต่อรางถ่านให้พลังงานเข้าไปในมอเตอร์ จากนั้นก็นำไปแข่งในลู่น้ำพร้อมกัน เรือแข่งเป็นฝ่ายชนะ เห็นแบบนี้ก็ทำให้รู้ว่าไม่ใช่แค่พละกำลังในการพายให้เรือเคลื่อนที่ไปเท่านั้น แต่รูปทรงของเรือก็ส่งผลต่อความเร็วของเรือด้วย เรือแข่งนั้นแตกต่างจากเรือแจวตั้งแต่ขั้นตอนของการทำโดยเรือแข่งจะใช้ท่อนซุงทั้งต้น ขุดเอาเนื้อข้างในออกทำเป็นโครงเรือแล้วเหลาขัดให้มีความเพรียวบางมีลักษณะเหมือนกับลูกธนูพุ่งไปในน้ำทำให้เกิดแรงต้านอากาศและน้ำน้อยเรือแข่งที่เพรียวบางจึงเคลื่อนที่ไปได้เร็วกว่าเรือแจว ที่ทำจากการนำแผ่นไม้มาตัดประกอบเข้าไปด้วยกัน ทำให้ท้องเรือกว้างออกเพื่อใช้โดยสารและขนส่งสิ่งของ เพราะว่าใช้ในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันรูปร่างของเรือทั้งสองแบบจึงมีข้อดีและก็ข้อเสีย ที่แตกต่างกันไปนั่นเอง
และแล้วก็มาถึงช่วงภารกิจสุดตื่นเต้น จำลองการแข่งขันเรือยาว พวกเราจะแบ่งกันเป็น2ทีมทำการพายเรือแข่งกัน เรือลำไหนฝีพายไวพาถึงเส้นชัยก่อนถือว่าเป็นฝ่ายชนะ โดยเต็นท์และบอมอยู่ทีมเรือสีเขียวส่วนเบียร์ซาอินและพี่โตสอยู่ทีมเรือสีแดงมารอลุ้นกันครับว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงเหล่าเรนเจอร์ทางบ้านเอาใจช่วยพวกเราด้วยนะ
ครับเดี๋ยวนี้การแข่งนะเดี๋ยวเราออกตัว10ใบนะ10ใบที่พี่เคยสอนไปเมื่อตอนนั้นนะครับพอออกตัวเสร็จเราเดินเป็นลูกคู่20คู่นะ
ก็คือ1 2 3จนถึง20ครับ
ค่ะ
10คู่เสร็จปุ๊บแล้วก็10ใบ
เดียวอ๋อโอเคค่ะ
ครับผม
ตามที่บอกตอนนั้นเลย
โอเคครับ
ครับลงเรือลำเดียวกันแล้วตั้งใจสู้ๆ
ลุย
เป็นไงเมื่อกี้แข่งขันกัน
โอ้
สนุกมากเลยครับ
เหมือนได้ใช้ร่างกายทุกส่วนในการพายเรือเลยฮะ
ตอนพายจริงๆเนี่ยก็คือตื่นเต้นมากค่ะ
ใช่ครับ
เสียงลั่นเลย
ใช่อ่ะแล้วน้องเวียเป็นไงบ้างวันนี้ได้ทั้งมาสอนเพื่อนๆแล้วก็ได้มาแข่งกับเพื่อนๆในอายุใกล้ๆกันแบบนี้
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับถือว่าเป็นประสบการณ์
ครับ แล้วต้องบอกว่าเบียร์เนี่ยช่วยแบบว่าเทคนิคผม
สอนเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะปกติก็เล่นกับผู้ใหญ่แข่งกับผู้ใหญ่ใช่ไหมคือซ้อมกับผู้ใหญ่พอมาเจอเพื่อนๆแบบนี้แบบสนุกขึ้นไหม
ครับ
ครับสนุกขึ้นใช่ไหมเยี่ยมเลย และนี่คือปฏิบัติการสนุกที่เกิดขึ้นจากความคิดอันยอดเยี่ยมของน้องๆที่น่าทึ่งและน่าชื่นชมมากๆ คราวหน้าพวกเราจะไปบุกตะลุยค้น และผนึกกำลังคิดเรื่องสนุกที่ไหนกันอีก อย่าพลาดนะครับ ถ้าน้องๆทุกคนก็อยากเป็น Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิด เย้
มาคิดกันต่อกับคำถามนี้ ถ้าน้องๆเป็นนักประดิษฐ์สร้างเรือแข่ง ต้องการปรับเปลี่ยนเรือแจวธรรมดา ให้กลายเป็นเรือแข่ง คิดว่าจะทำอย่างไร ถ่ายรูปมาอวดกันได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการ Kid Rangers ผลงานที่โดนใจ 5 คน จะได้รับของที่ระลึกเป็นแมสและสายของจากทางรายการ ไปใส่กันให้เท่สุดๆไปเลย และอย่าลืมไปสนุกกันต่อที่ Kid Ranger Fanpage และเว็บไซต์ ThaiPBS Kids ด้วยนะ มีเรื่องเจ๋งๆ รออยู่ทุกวันเลย